รู้หรือไม่ว่าเศรษฐกิจของกรีกโบราณ วางรากฐานเรื่องของการลงทุน การค้า และแนวคิดของเศรษฐกิจยุคใหม่ มาดูกันค่ะว่าเขาสอนอะไรเราบ้าง หลายๆ คนจะรู้จักกรีกโบราณจากการที่มีนักปราชญ์ชื่อดังถูกต้องไหมคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอารยธรรมของกรีกโบราณเนี่ยค่ะเป็นแนวคิดของเศรษฐกิจมาถึงยุคปัจจุบันเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีทั้งเรื่องของการค้าเสรี มีระบบธนาคาร และมีเรื่องของการลงทุนค่ะ วันนี้นะคะเราจะย้อนกลับไปดูในอดีตนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเราสามารถนำความรู้เหล่านั้น มาปรับใช้กับการลงทุนของเราณปัจจุบันอย่างไรบ้างค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราย้อนกลับไปดูกันก่อนค่ะ ว่าในช่วงสมัยเศรษฐกิจกรีกโบราณเนี่ยมีระบบการค้าแบบใดนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ การค้าเนี่ยเป็นระบบแบบตลาดเสรีค่ะ คือการค้าที่เปิดให้กับนักลงทุนต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการค้าได้ เมืองสำคัญที่เป็นเมืองของการค้าเลยก็คือเมืองเอเธนส์ค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ มีระบบเรื่องการใช้เงินเหรียญหรือว่าดัชมาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย รวมถึงระบบธนาคารก็พัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะ ในธนาคารเนี่ยมีเรื่องของการฝากเงินแล้ว และรวมถึงมีเรื่องของการกู้เงินแล้วด้วยค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าพ่อค้าเนี่ยมีทุนไม่พอ ก็จะมีการทำการกู้ยืมเงินจากธนาคารค่ะ เพื่อมาลงทุนและก็ขยายธุรกิจของตัวเองได้นั่นเองค่ะ ตลาดการค้าขายของกรีกโบราณนะคะ มีชื่อตลาดเรียกว่าโกราค่ะ ซึ่งในตลาดนี้นะคะจะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าเงินตรานะคะ รวมถึงการแลกเปลี่ยนซื้อขายสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอีกด้วยค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ เรื่องของตลาดเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับตลาดหุ้น วอลล์สตรีท ณ ปัจจุบันเลยค่ะ ก็คือจะเป็นแหล่งรวมของนักลงทุนต่างๆ รวมถึงพ่อค้านะคะที่จะต้องการมามองหาว่าเศรษฐกิจหรือว่าสินทรัพย์อันไหนเนี่ยที่น่าลงทุน และก็ทำการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนั่นเองค่ะ ซึ่งใช้แนวคิดของเรื่องอุปสงค์และอุปทานค่ะ ในเรื่องของการค้าขาย จากเรื่องราวเหล่านั้นนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถสรุปแนวคิดของเรื่องของตลาดกรีกโบราณมาได้ สาม หัวข้อด้วยกันค่ะ โดยเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการกระจายการลงทุนค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขามองว่าการค้าขายกับเมืองใดเมืองหนึ่งเนี่ยมีความเสี่ยงค่ะ จึงทำให้การค้าขายของเขานะคะ เปิดกว้างไปสู่เมืองอื่นๆนะคะ โดยที่การค้าขายนั้นเนี่ยกระจายความเสี่ยงไปสู่อียิปต์ เปอร์เซีย และก็อิตาลีนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องที่สอง ในเรื่องของการวางเงินสดสำรองไว้ค่ะสำหรับธุรกิจ พ่อค้าในสมัยนั้นนะคะ เขาจะมีการวางเงินสำรองไว้ค่ะ เนื่องจากว่าถ้าธุรกิจมีปัญหาจะได้นำเงินส่วนนี้นะคะ เข้ามาช่วยเหลือธุรกิจได้อย่างทันท่วงทีค่ะ คล้ายกับคนณปัจจุบันที่เป็นนักลงทุนนะคะ เราก็จะต้องมีการวางเงินสำรองไว้เช่นกันค่ะ เผื่อว่าถ้าวันใดเนี่ยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เราจะสามารถใช้เงินสำรองนั้นได้เมื่อยามฉุกเฉินค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือข้อสุดท้าย ก็คือเขาเล็งเห็นถึงมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์ค่ะ อย่างในช่วงยุคสมัยกรีกโบราณเนี่ยเขาจะใช้เหรียญดัชมาเพื่อทำการซื้อขายกัน ซึ่งเหรียญนี้นะคะจะทำมาจากเงินแท้ค่ะ ซึ่งมันมีมูลค่าที่ชัดเจนและเป็นที่ยอมรับกันในช่วงสมัยนั้น เฉกเช่นเดียวกับปัจจุบันค่ะ เรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าที่แท้จริง อย่างเช่น การลงทุนในทองคำหรือว่าบิตคอยน์อย่างนี้เป็นต้นค่ะ และจากแนวคิดในช่วงสมัยกรีกโบราณนะคะนำมาสู่ณปัจจุบันที่เราควรจะต้องนำมาปรับใช้กับตัวเองค่ะ ก็คือ สาม หัวข้อดังที่กล่าวไปแล้ว โดยหัวข้อแรกก็จะเป็นเรื่องของการกระจายการลงทุนค่ะ เราเป็นนักลงทุน เราจะต้องกระจายความเสี่ยงของเราไปในสินทรัพย์หลากหลายนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของสถานะการเงินของเราค่ะ รวมถึงความถนัดด้วยว่าเราเนี่ยถนัดการลงทุนแบบใดนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปดูว่า portfolio ของเพื่อนๆเนี่ยมีการกระจายการลงทุนที่ดีหรือยังนะคะ และข้อสองนะคะคือเรื่องของการวางเงินสดสำรองฉุกเฉินค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและหลายๆคนมักจะมองข้ามค่ะ การที่มีเงินสดสำรองฉุกเฉินจะทำให้เราเนี่ยสามารถฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจที่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้ค่ะ โดยที่เงินสดสำรองนี้นะคะ อาจจะนำมาใช้ยามที่เราฉุกเฉิน หรือว่าเติมพอร์ตของเรานั่นเองค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการวางสินทรัพย์ในสินทรัพย์ที่มีมูลค่าที่แท้จริงค่ะ สินทรัพย์ที่มีมูลค่าแท้จริงไม่ได้เสื่อมค่าไปตามกาลเวลา อย่างเช่นทองคำและบิตคอยน์จะเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษามูลค่าของสินทรัพย์ของเราได้ ในส่วนของการกระจายพอร์ตของเราก็ควรจะต้องมีสินทรัพย์ตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ เศรษฐกิจของกรีกโบราณไม่ใช่แค่เรื่องของประวัติศาสตร์ แต่มันยังเป็นรากฐานของการลงทุน การค้าเสรี ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยค่ะได้เรียนรู้จากเรื่องราวในอดีต เราจะสามารถนำมาปรับใช้กับสถานการณ์ของปัจจุบันของเราเนี่ยให้ได้ดียิ่งขึ้น และจะทำให้เราเนี่ยฉลาดมากขึ้นในเรื่องของการลงทุนนะคะ ลองเรียนรู้และปรับใช้กับตัวเองกันนะคะ